อยู่สระบุรีค่ะ มาเที่ยวพอดี
กาญจนบุรี
อยู่นครชัยศรีครับ
อยู่ที่นี่ตั้งแต่เกิดเลยครับ
มาขายของ แล้วก็มาเล่น
ก็เล่นบอลอะไรพวกนี้ครับ ก็เล่นทราย
บางทีก็มาเล่นน้ำมาเตะบอลนั่นบ้างครับ
ระบายสีปลาวา ชื่อพี่วาใจดีค่ะ ปลาหมึกค่ะ
ตอนนี้ระบายกล้ามปูครับ
ตื่นเต้นนิดนึง
ก็สนุกค่ะ ภูมิใจค่ะ
มีความรู้สึกว่าชอบนะดีนะเป็นเป็นกิจกรรมที่ดีที่ให้เด็กๆมีความสามารถได้ร่วมกิจกรรม ได้ทำได้มีการเต้นสีได้เข้าร่วมกิจกรรมกับคนใหญ่ได้อะไรอย่างนี้ครับ
มันทำให้น่าอยู่ขึ้น ถ้ามีพื้นที่มันจะได้ มีเด็กมาวิ่งเล่นกัน จะได้รู้จักกับเด็กที่อื่นมากขึ้นครับ
อยากให้คนมาร่วมกันเยอะๆพวกนักท่องเที่ยวมาเยอะๆมาช่วยกันมาร่วมกิจกรรมกัน
คนแถวนี้หรือว่าในอำเภอเมืองอำเภอใกล้เคียงเนี่ยน่าจะมาร่วมลักษณะอย่างเงี้ยก็จะได้ได้รักหาดเจ้ามากขึ้นอีกอะ